growerplus A Go Innovative Solution.
อีกตัวหนึ่งทีเด็ดของเราคือโปรสวีทโปรสวีทตัวเนี้ยมันเป็นตัวทำหวาน ชื่อมันก็บอกแล้วว่าสวีทเพียงแต่ว่าสวีทเนี่ยจะต้องทำงานควบคู่กันกับตัวนี้ 4600 เวลาจะใช้สวีทต้องเอา 4600 เนี่ย 10 กรัมส่วนในถังเนี่ยนะครับน้ำ 20 ลิตรนะครับ 20 ลิตร เราใส่ยูเรียเข้าไป 10 กรัม ละลายในเนี้ยมันจะเป็นไนโตรเจน เมื่อเราสวีทใส่ไป 10 ซีซีสวีทเนี่ยจะเปลี่ยนตัว N ตัวเนี้ยจากไนโตรเจนเนี่ยให้เป็นโปรตีนตั้งแต่ในถัง ตัวนี้จะฉีดก่อนเก็บเกี่ยว 2-3 วัน อย่างเวลาผลไม้เนี่ยที่มันใกล้สุกเนี่ยนะครับใกล้จะเก็บมันมีไนโตรเจนยังเหลือหลงเหลืออยู่ เมื่อเราฉีดตัวนี้ที่ผสมเข้าไป มันจะเปลี่ยนไนโตรเจนพวกนี้ให้เป็นโปรตีนหมด เมื่อโปรตีนทำปฏิกิริยากับสวีทกับแสง มันจะเปลี่ยนโปรตีนเป็นน้ำตาลภายใน1วัน อันนี้เป็นศาสตร์ชั้นสูง ซึ่งบ้านเราในประเทศไทยไม่มีคนรู้จัก เพราะอาจารย์ทำอะไรก็ตามผลไม้จะหวานที่สุดในประเทศไทยก็คือตรงนี้แหละอย่างพวกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเวลาที่เราตัดกลางวันเนี่ยนะในขณะที่ รากเขาทำงานอยู่ ตรงเนี้ยเขาเรียกกระบวนการ nitro reduction เมื่อเราตัดกลางวันในผักที่ยังมี nitro reduction อยู่ พวกนี้มันเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็ง บางคนถึงไม่เข้าใจเนื่องจากว่าปุ๋ยทางน้ำเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นปุ๋ย AB มันเป็นปุ๋ยสูตรเดียวเป็นปุ๋ยเคมีผสม แล้วก็สารละลายไนโตรเจนเนี่ยมันยังมี แต่ถ้าเป็นสูตรของอาจารย์เนี่ยระยะสุดท้ายของเราจะเปลี่ยนมันไปเรื่อยระยะสุดท้ายตัวหน้ามันจะไม่มี เมื่อเราทำผักเนี่ยเราสวีทฉีดปุ๊บเนี่ยจากโปรตีนเป็นน้ำตาล ผักจะหวานเลย ผักก็หวานได้ ถ้าฉีดแบบนี้ขณะเดียวกันกระบวนการ nitro reduction นี่จะถูกเปลี่ยนไปเป็นโปรตีนหมดเลย เพราะฉะนั้นผักจะมีคุณภาพดีขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครรู้จักใครที่ทำผักไฮโดรโปนิกเนี่ยให้เขาฉีดก่อนเก็บสัก2 วันหรือว่าจะตัดเนี่ยฉีดตรงนี้ไปเลยผักก็คุณภาพจะดีขึ้นทันที ฉีดผลไม้ก่อนเก็บน้ำตาลคุณจะขึ้น 2-3 บิกตัวนี้ไม่มีคนอื่นมี
growerplus A Go Innovative Solution.